เบื่อแล้วกับอาการปวดหัวบ้านหมุน แขนขาอ่อนแรงมือเท้าชา อยากหายแล้วทำยังไงดีคะ วันนี้ดิฉันมีทางออกแบบเร่งด่วนมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันดร.อุบล ภู่เกิด หรือจะเรียกว่าคุณแม่อุบลก็ได้นะคะ คนที่ไขมันในเลือดสูง จะเสี่ยงกับการเป็นโรคร้ายแรงมากมายค่ะ เช่นโรคหัวใจ อัมพฤกษ์ อัมพาต จะเกิดตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ค่ะ หากปล่อยไว้จะอันตรายถึงชีวิตได้เลยค่ะ สิ่งที่คนส่วนมากพึ่งพานะคะ ก็จะเป็นยาลดไขมัน ยาลดความดัน แต่คุณคงรู้ดีนะคะว่ายาเหล่านี้ผลข้างเคียงเยอะไปหมดค่ะ ทั้งส่งผลให้อ่อนเพลีย ง่วงซึม เดินไปปวดน่อง กินนานๆ นอกจากจะไม่หายขาดแล้ว ยังส่งผลเสียต่อตับแล้วก็ไตได้อีกค่ะ บางคนอาจพึ่งพาทางเลือกอื่นนะคะ เช่น ลดการกินอาหารที่มีไขมันสูง แกงกะทิ พิซซ่า ไก่ทอด แต่ลดเท่าไหร่ ไขมันเลวก็ไม่ลดลงตาม แล้วจะทำยังไงดีคะ ดิฉันขอเสนอทางแก้ที่ต้นเหตุ นั่นก็คืออาหารเสริมเบต้าออยล์กล่องนี้ค่ะ เบต้าออยล์เป็นนวัตกรรมใหม่ที่วิจัยมาแล้วนะคะว่าสามารถลดระดับไขมันเลวในเลือดได้จริงค่ะ เบต้าออยล์ได้ถูกส่งไปแข่งขันในงานนวัตกรรมระดับโลกที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ยอดเยี่ยมมาถึง 2 รางวัลค่ะ เป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลก อีกทั้งยังมีสถาบันวิจัยชั้นนำของไทยรองรับด้วยค่ะ ก็พอจะมั่นใจได้แล้วนะคะ ว่าเบต้าออยล์สามารถช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้ดีขึ้นจริงๆค่ะ ตอนนี้เบต้าออยล์มีโปรโมชั่นนะคะ แค่กล่องละ 690 บาทเท่านั้นค่ะ และพิเศษตอนนี้นะคะ ซื้อ 2 กล่องแถมฟรีอีก 1 กล่องค่ะ สนใจรับโปรคลิกที่ปุ่มด้านล่างได้เลยค่ะ คุณอาจจะสงสัยนะคะว่าต้องกินไปนานเท่าไหร่จึงจะหายคำตอบแน่นอนค่ะ ว่าแล้วแต่คน แต่ส่วนมากก็จะดีขึ้นใน 1-2 สัปดาห์ค่ะ หลังจากกินไปแล้วครบ 1 เดือน บางคนกลับไปตรวจเลือด ค่าไขมันต่างๆ ก็จะลดลงเป็นปกติค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณกลัวว่ากินแล้วไม่ดีขึ้นจะทำยังไง จะเสียเงินฟรีหรือเปล่า เพราะลองมาหลายวิธีแล้วไม่ work ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะเบต้าออยล์เรามีรับประกัน ถ้ากินแล้วค่าไขมันไม่ลดลง บริษัทยินดีคืนเงินให้ตามเงื่อนไขของบริษัทค่ะ เรียกว่าไม่มีความเสี่ยงเลยค่ะ และจะทนไปทำไมล่ะคะ คลิกที่ปุ่มด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเบต้าออยล์แล้วกลับมาใช้ชีวิตที่ห่างไกลจากโรคร้ายกันเถอะค่ะ